ดูสินะนะทุกคนดูดิ แต่ละแต้มไหม น้อยเกินมหาอุดดูดิ จัดมาอีกแล้วนี่แต้มสองวันนี้ แต้มสองของวันนี้ดูสิฮะนะคนนี่ โอ้ย ตัวไหม ปากมันเท่ากับเหยื่อเราเลยนะคนนี้ สุดยอดครับ แก้ว ไม่แห้วไม่แห้วครับ พอได้ตัวครับ หวานเจี๊ยบ สวัสดีครับนะนะทุกคนวันนี้เราก็ออกหมายหาปลาช่อนครับวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นรอก ไดว่าซีเรียลกับคัน โอ ทู นะ คัน โอ ทู อันนี้ก็จับคู่กับมหาอุดครับ มหาอุด มหาอุดน้อย นี่ครับ จัดมาแล้วหนึ่งแต้มงามๆน้อยๆปลาช่อนเล็กครับปลาช่อนไม่ใหญ่ปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อยครับ นี่ กัดอยู่หลายที หวานเจี๊ยบเลยนะคนนี่ ลุ้นกันต่อว่าเราจะมาหาหมายสวยๆงามๆได้ไหมปลาช่อนจะเป็นยังไงนะคน ตามลุ้นตามชมกันครับ มหาอุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยจัดให้ครับหาครับมาลุ้นกันครับ หมายคลองเล็กๆแบบนี้นะครับนะคนจะมีตัวหรือเปล่าโอ้ยจะมีตัวหรือเปล่า หมายคลองเล็กๆ นี้เราออกมาหาเช็คหมายปลาช่อนครับ หมายปลาช่อน ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านี่นะครับนะลุ้นดูไปเรื่อยครับนะคน ไม่รู้จะตัว มีตัวให้เราไหมนี่มีแต่ปลาช่อนน้อยอืมปลาก็ไม่รู้จะอยู่ไหนเนาะ หมายนี้ก็น่าจะเป็นหมายมหาชนนะครับนะคนโอ้ยเงียบกิ๊บพี่น้อง เงียบกิ๊บคลองน้อยๆคลองที่วัวควายเขาเดินผ่านเดินเล่นเนาะนะคน เอาเงียบกิ๊บเลยนะคน ไม่มีตัวถ้ามีก็น่าจะมีตัวเล็กผมว่าเนาะ ถ้ามีก็น่าจะมีตัวเล็กนะ ปลาอย่างนี้น่าจะไม่ใหญ่ ได้ยินเสียงมันกัดปลาน้อยตับแต๊บตับแต๊บอยู่นะครับนะคน ตีตามช่องเราครับนะคนมันก็มีหญ้ามีอะไรเนาะ มีหญ้ามีอะไร ตีตามช่องเอา มีช่องน้อยๆครับ เงียบ หมายมหาชนนะครับลุ้นกันเอา นี่จะมีตัวหรือเปล่าปลา ปลาก็หายาก หาหมายตีก็ยากครับ หาหมายตีก็ตียาก โอ้ ตีเข้าป่าเข้าดงไปแล้วนะคน นั่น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 มันกัด มันกัดอยู่นั่นมันกัดอยู่นั่นครับนะคนนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นโอ้ยกระโดด ไปเลยครับนะคนกระโดดไปเลยโอ้โห ว่าแล้วมันอยู่ตรงนั้น ตัวมันเล็กครับกระโดดโดน กัดโดนใบหลิวไปเลย โอ้ย เรียบร้อยครับตกใจไปละนะคน อดกินเลยนี่นี่นี่มันยังขึ้นอยู่มันยังขึ้นอยู่นะคนนี่ นี่นี่มันยังขึ้นอยู่ โอ้ย โอ้ย เอา ดูดิ กัดน่าจะโดนใบหลิวนะผมว่านี่โอ้เห็นไหม ยูยี่เลย มหาอุดเรา ตูดยูยี่เลย มหาอุด มหาอุดจะทำงานไหมนะคน มหาอุดจะทำงาน อืมเรียบร้อยไหม เอาไปไหม เรียบร้อยครับนี่ ว่าเลยโอ้ยหลุด โอ้ยนะคนหลุด หลุด ตาย ไม่ได้ปลาเลยนะคนนี่ อุตส่าห์ไล่ตั้งนาน โอ้โห หลุดเฉยเลย โคนหลุดหลุด อดเลย อยู่นะตามกัด มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆเนี่ยทางน้าคน อืม เงียบ <coughs> เงียบจริงๆ นั่นนั่นนั่น กัด เล่นกัดหัวอยู่ นี่แต่ปลาน้อยแล้วนะคนเนาะ นี่แต่ปลาเล็ก ตัวใหญ่ไม่ค่อยมี หมายมหาชนเนาะ โอ้ย อ่ะอ่ะ โอ้ยกัดแล้วมันก็กัดไม่โดน อ่า กัดแล้วมันก็กัดไม่โดนอ๋อเหรอ โอ้ยมันกัดแล้วเราส่งสายไม่ทันครับนะคน ส่งสายไม่ทัน อดเลยกระโดดเลย กระโดดพุ่งจุดเลย กระโดดพุ่งจุดเลยนะคน โอ้โหเสียดาย นั่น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 มันยังขึ้นอยู่ครับนะคนมันยังอยู่ตรงนั้นนะ อ่า มันยังไม่โดนมันยังไม่โดนเบ็ดนะนะคน มันยังไม่โดนเบ็ดนะ นั่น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 โอ้โหกัดไม่โดน ตายมันกัดไม่โดนครับนะคน กัดไม่โดน กัดไม่โดน โอ้ยกัดไม่โดนเฉยเลยอ่ะ คน กัดไม่โดน กัดไม่โดนเหยื่อเฉยเลย อืมเนาะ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  โอ้ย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 อะไรเนี่ย เข้าไปยังไงเนี่ย สายพันธุ์เลยนะคน กัดไม่โดนเหยื่อเฉยเลย ไม่เอาเลยทีนี้นะคน ไม่เอาเลย โอ้เสียดายครับ ทุกคน เสียดายเลยตัวนี้ ปลาน่าจะไม่มีไซส์ใหญ่หรอกครับ มีก็มีไซส์เล็ก เราขี่หาหมายมาเยอะแล้วนะคน หาหมายมานานแล้ว ไม่เอาอีกเลย นี่นี่ มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะคน นี่ เดี๋ยวนี่นี่นี่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่นะคน มันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่ ปลา ขึ้นอยู่นะ ตรงนู้นมุมนู้น มุมนู้นนะคนกว้างๆหน่อย เออเออปลาขึ้นอยู่ ปลาอะไรขึ้น ปลาหมอเหรอ นะคน ไม่โดน โอ้ยกัดไม่โดนเหยื่ออะไรอ่ะ ปลาไหมนะคน ปลาอะไรกัดไม่โดนเหยื่อ โอ้ยอะไรเนาะ เหยื่อเรา เนาะ ไปมุมโน้นดูดินะคน ข้างๆเลาะข้างเลาะข้าง กัดแง่พี่น้อง เราก็ไม่ได้ออกตีปลาช่อนก็นานแล้วนะนะคน ไม่ออกตีปลาช่อนก็นานแล้วโอ้ย หลุนต่อครับเมื่อกี้หลุดไปแล้ว ตัวเมื่อกี้หลุดไปแล้ว อืม กว่าจะเจอตัว นั้นหลุดครับนะคน กว่าจะเจอตัวก็หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วครับนะคน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยไม่อยู่ โอ้ ไม่อยู่ครับนะคนปลาน้อยเยอะมันกัดโดนไม่อยู่อ่ะ นะคน มันกัดแล้วมันไม่ กัดไม่คาบเหยื่อเนาะมัน มันกัดใบหลิวอย่างเดียวเลย อือหือเสียดายครับนะคน กันต่อ ไปต่อไปต่อครับนะคน ข้างหน้าไปข้างหน้า โอ้ยเสียดายหลุดเฉยเลย นี่ หลุดเฉยเลยนะคน มันที่ทุกเอง นี่ไงนะคนตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมาะอยู่ นี่ตรงนี้แหละนะคน อ๋อ ลุ้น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 กันน้ำขอดขอดน้ำแห้งๆครับนะคน นี่นะ จะมีตัวอยู่นะ จะจะมีหรือเปล่า น่ามีตัวจริงๆ นั่นนั่นนั่นมีตัวครับมีตัว ว่าแล้วมันมีตัว มีตัวครับนะคน อืมอืม อืม อืม มีตัวครับมีตัวครับนะคน แต่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เท่านั้นแหละ ตัวน่าจะเล็ก ถ้าตัวใหญ่มันน่าจะ อมแล้วแหละ กัดทีเดียวมันก็อมเหยื่อไปแล้วถ้าตัวใหญ่เนาะนะคน มันดันมีตัวเล็กนี่แหละ น่ามีตัวใหญ่มากเลยอ่ะ มันเป็นหมายมหาชนนะครับนะหมายนี้ คนก็น่าจะเข้าบ่อยอยู่ เงียบเลย น่ามีตัวใหญ่มากเลย โอ้โหเหยียบเลย โอ้โห ปลาเล็กมันเยอะครับวันนี้ ปลาเล็กเยอะครับปลาเล็ก ปลาเล็กเยอะจริงๆผมยอมรับว่าปลา ปลาเล็กมันเยอะ ไม่ค่อยมีปลาใหญ่นะ นั่นนั่นนั่น ตัวเล็กนะ กัดจุ๊บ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 เอานะนะคนเอานะคนครับ ผลงานเราก็ไม่เป็นที่น่าพอใจหาหมายยากจริงๆหมายตกปลา อันนี้ก็เป็นน้ำตื้นๆครับ น่าจะเป็น มีที่ให้ อะไรก็ตีได้ครับแต่ต้องลุยเนาะนะคนนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูหมาย ให้ดูหมายก่อนโอ้ย เนาะนะคน หมายเราก็อยู่ประมาณนี้เนาะนี่ แต่เป็นน้ำตื้นๆเป็นป่าหญ้าเนาะมันต้องลุยครับลุย ถ้าไม่ลุยก็ไม่มีที่ตีเนาะโน่นกว้างใหญ่เลย ต้องลุยลงไปครับนะคนนี้แต่หมายสวยมาก นี่หมายสวยมากหมายตีปลาช่อนเรา ก็หมายสวยต้องลุยครับต้องลุยต้องมีรองทองรองเท้าเลยครับ ถ้าไม่ลุยตีก็ไม่ได้ตีนะมันมันเป็นช่องเป็นช่องอยู่นะครับนะคนนี่เป็นป่าหญ้าก็เป็นช่องเป็นช่องอยู่ ก็ตีตามช่องเอาก็ได้น่าจะได้ปลาอยู่ นะคนนี่ สวยๆสวยๆสวยๆงามๆเนาะหมายเราหมายตกปลาช่อนวันนี้ก็ค่าประมาณนี้แหละครับนะคน เราก็ส่งผลงานกันเลยนะ ผลงานเรา มหาอุดครับวันนี้มหาอุด มหาอุดหลุดบ่อยครับ ไม่เป็นที่น่าพอใจเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ ผลงานเราก็จะมีปลานิลครับ ตัวหนึ่งกับปลาช่อนตัวหนึ่งครับ ตัวไม่ใหญ่ นี่ครับ ปลานิลตัวหนึ่งปลาช่อนตัวหนึ่งเนาะ วันนี้เราออกมาตกปลาครับ เอาหนังสติ๊กมาด้วยนี่ หนังสติ๊กก็ยิงได้ปลานิลตัวหนึ่ง ได้ไอ้มหาอุดก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งครับ นะคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ยังไงก็ขอ อ่ะยังไงก็ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ มาเช็คหมายเฉยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย